ชมคะรัสเซียพยายามจะยกระดับเรื่องการพัฒนาขีดความสามารถในทางเศรษฐกิจ ซึ่งโครงการทางอวกาศก็เป็นแผนหนึ่งนะคะ รัสเซียประกาศถึงเจตนารมณ์ในการตั้งสถานีนิวเคลียร์ในอวกาศที่ถูกยกระดับให้เป็นความสำคัญเป็นเรื่องแรกค่ะ
Она важная, вроде как мы все привыкли к тому, что у нас здесь есть
วลาดิเมีย ร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย
такие компетенции, которыми
ใช้โอกาสระหว่างประชุม ออนไลน์กับเจ้าหน้าที่รัฐบาลย้ำถึงความได้เปรียบของรัสเซียและขีดความสามารถที่ประเทศอื่นไม่มีแต่จำเป็นต้องให้ความสำคัญอย่างเป็นพิเศษกับการพัฒนา
другие страны обладают.
เทคโนโลยี ในอนาคต
Которых у нас есть хорошие компетенции, и больше того, даже есть
ผู้นำ รัสเซียได้ยกประเด็นการตั้งสถานีนิวเคลียร์ในอวกาศมาเป็นตัวอย่างของโครงการที่รัสเซียจะต้องให้ความสำคัญและพร้อมในการอัดฉีดงบประมาณเพื่อพัฒนาอย่างเหมาะสม
такие заделы, которые
ท่าทีล่าสุดของวลาดิเมียร์ปูตินมีขึ้นหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วค่ะหัวหน้าสำนักงานอวกาศรัสเซียระบุว่ากำลังทำงานร่วมกับจีนในโครงการติดตั้งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์บนดวงจันทร์ระหว่างปี 2033 ถึง 2035 สื่อหลายสำนักก่อนหน้านี้ก็รายงานนะคะว่ารัสเซียพยายามจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศเพื่อจัดการกับดาวเทียมของเอกชนและรัฐบาลต่างชาติค่ะ